สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ลองเล่นเพลงแพ้ใจในคีย์ C Major นะคะ จะได้ยินเสียงบรรยากาศข้างๆเสียงไวโอลินนะคะ ก็เป็นธรรมดาของห้องเรียนดนตรีนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย เรากลับมาสู่เพลงแพ้ใจสำหรับเวอร์ชันนี้ที่จะเล่นก็คืออยู่ในคีย์ C Major ก่อนที่จะรู้ว่าคีย์ C Major มีอะไรบ้าง เราก็ต้องไล่สเกลเป็นอันดับแรกนะคะ จะรู้ได้ไงว่า C ใน เปียโนอยู่ตรงไหนนะ ก็หาจากคีย์สีดำ2อันไหมคะ คีย์สีดำ2อันตั้งปุ๊บด้านหน้าติดกันก็จะเป็นโน้ตตัว C ก็คือโดนั่นเอง ก็ไล่นิ้วนะคะสำหรับนี่มือซ้ายนะคะ ฟาโซลา ไล่กลับค่ะ นะคะนี่คือก่อนเล่นให้เราไล่นิ้วอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ แล้วคอร์ดมาจากไหน คอร์ดก็คือเป็นโน้ตที่อยู่ในบันไดเสียงนี่เอง เริ่มจาก start คอร์ด C เรา จะให้นิ้วก้อยเป็น root chord ตลอดนะคะ C เวลาคอร์ดจะเอาก็คือโน้ต1 3 5 1 2 3 4 5 1 3 5 นี่คือคอร์ด C แต่เราจะใช้นิ้วนี้แทนค่ะ C ต่อไปก็เป็นโน้ตอะไรคะ D ดังนั้นคอร์ดจะมาก็คือคอร์ด D minor โน้ตต่อไปตัว E ก็จะต้องเป็นคอร์ด E minor ต่อไปนะคะโน้ต F ก็ต้องเป็นคอร์ด F ค่ะ ต่อไปโน้ตต่อไปโน้ต G ต่อไปเป็นคอร์ด G นะคะ ต่อไปโน้ต A จะเป็นคอร์ด A minor ค่ะ โน้ต B จะเป็นคอร์ด B dim สุดท้ายจะเห็นกลับมา C ใช่ไหมคะ ก็เป็นคอร์ด C ปกติค่ะ สำหรับเพลงป๊อปเราสามารถเล่นได้ทั้ง broken chord และ block chord คืออะไร broken chord ก็คือการกระจายคอร์ดอย่างนี้ค่ะ block chord ก็คือการที่กดพร้อมกันเป็นบล็อก อย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ชินสามารถเล่นเป็น broken ก็ได้นะคะ ทีละตัว อย่างนี้นะคะ ฝึกช้าๆอย่างนี้ค่ะ ไปทีละคอร์ดอย่างนี้ก็ได้ ให้เรียงตามลำดับก่อน ก่อนที่เราจะสลับคอร์ดนะคะ หรือถ้าหากเริ่มชิน บล็อกได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ทีละ4จังหวะ อันนี้ฝึกกันนะคะ กดแบบไม่ต้องกระแทกค่ะ สบายๆ ไม่ต้องใช้ข้อมือนะคะ ใช้นิ้วในการช่วย นิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการฝึกของ ที่มีเมโลดี้มือขวานะคะ ถ้าเราสังเกตคอร์ดนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างคอร์ดที่มาจาก chordpling.com นะคะ จะเห็นว่าจะมีคอร์ด นี้ใช่ไหมคะ เวลาเรากดก็คือคอร์ดให้ตรงกับคำร้อง เก็บใจ ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักเธอ ก็คือคอร์ดจะตรงกับเมโลดี้แทบทุกคำนะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นกับเปียโนให้ฟังแล้วก็ลองฝึกได้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว เราจะลองดูว่าการหาเมโลดี้มือขวาจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเราดูจากคอร์ดนะคะ เริ่มคอร์ดแรกที่คอร์ด C คำว่าเก็บใจไว้ คอร์ด C เนี่ยค่ะคือประกอบด้วยโน้ตโดมีซอนใช่ไหมคะ เก็บใจไว้อยู่ไหน เก็บใจไว้ ก็คือสันนิษฐานว่าโดมีซอนเนี่ยลองสันนิษฐานเป็นโน้ต root ก่อนก็ได้ เพราะคอร์ดหลักในส่วนใหญ่จะขึ้นโน้ตเมโลดี้เป็นโน้ตตัวแรกของคอร์ดเสมอ ตรงไหมคะ ตามเมโลดี้นะคะ ตัว A นี่ค่ะ วันไม่วันไม่วันลองร้องเพลงดูนะคะ ถ้าต่ำลงก็กดเมโลดี้เป็นโน้ตต่ำลง เริ่มคอร์ด C ก็ยาว E minor จะเห็นว่าโน้ตที่เป็นหลักเนี่ย มันเป็นโน้ตหลักของคอร์ดทั้งหมดนะคะ